วันนี้ติดตาม C-SITE Focus พิกัดข่าวค่ะ พบกับคุณพลอยธิดาเกตแก้วนะคะ จะชวนคุณผู้ชมดูพื้นที่ที่ปักหมุดร่วมกันรายงานกันเข้ามา โดยเฉพาะความช่วยเหลือคนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในจังหวัดพังงานะคะ อีกด้านหนึ่งที่ชวนติดตามกันในวันนี้ อยากจะให้ดูความพยายามในการตรวจหาเชื้อเชิงรุกโควิด-19 ในกลุ่มคนไร้บ้านไม่อยากที่จะให้ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังนะคะ
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ สถานการณ์โควิด-19 ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างหลายชุมชนเนี่ยค่ะพบผู้ติดเชื้อในชุมชนแล้วนะคะ ส่งผลทำให้คนในหมู่บ้าน คนในชุมชนต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ติดตามกันต่อใน C-SITE Focus นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพลอยธิดาเกตแก้วใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะ ช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมไปโฟกัส ประเด็นจากภาคพลเมืองค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะ จากที่ได้เกริ่นไปหลายชุมชนนะคะ มีการระบาด ของโควิด-19 มากขึ้นค่ะ ส่งผลให้มีการล็อกดาวน์ในพื้นที่นะคะ และแม้ว่าบางพื้นที่ค่ะ ไม่ได้ล็อกดาวน์ชุมชนนะคะ แต่ว่าคนในชุมชนเองก็ไม่สามารถออกไปทำงานหารายได้ได้ตามปกติค่ะ อย่างหมุดนี้นะคะคุณผู้ชม คุณวิทยวัฒน์เทพสงฆ์นักข่าวพลเมือง เครือข่าย ชาวเลอันดามันนะคะ ปักหมุดรายงานมาจากชุมชนชาวเลทับปลาในตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงาค่ะ หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่กลับมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มีการส่งตัวไปรักษาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้คุณวิทยวัฒน์เองค่ะ ยังได้เดินทางไปพร้อมกับหน่วยงานของภาครัฐ แล้วก็ภาคประชาสังคมในพื้นที่ เพื่อสำรวจความเดือดร้อนของแต่ละครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กๆอยู่ด้วยค่ะ เพื่อเตรียมแผนในการช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ชุมชนได้มีการทำแผนเตรียมความพร้อมรับมือกับโควิด-19 และเมื่อพบคนติดเชื้อในชุมชนค่ะ ชาวบ้านก็ได้มีการนำแผนมาใช้อย่างทันทีนะคะ โดยการแบ่งปัน โดยการทำงานนี่ค่ะ จะมีการแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ก็คือช่วงก่อนเกิดภัย ระหว่างเกิดภัยแล้วก็หลังเกิดภัยค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ชุมชนชาวเลทับปาก็ยังอยู่ในช่วงที่ 2 ก็คือระหว่างเกิดภัยนะคะ ทำให้ตอนนี้ทุกฝ่ายต้องช่วยเหลือกัน ทั้งในเรื่องของอาหารแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นค่ะ ผ่านครัวกลางของชุมชนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการส่งสิ่งของที่จำเป็นเนี่ยค่ะ มาช่วยเหลือกันเกือบทุกวันค่ะ
ครับปฏิบัติการสำรวจ ครอบครัวของเด็กนะครับ ที่ได้รับผลกระทบ เรื่องโควิด -19 ในชุมชนบ้านทับปลานะครับ
ในภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะ การช่วยเหลือในเรื่องของการ ให้ช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะเพื่อให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็มีเงินเป็นลักษณะของการส่งต่อครอบครัว แต่ในขณะนี้เรางบประมาณในส่วนของการช่วยเหลือส่งต่อครอบครัวผู้ประสบปัญหาอื่นๆนะคะเงินกำลังรอจากส่วนกลางที่จะส่งมาเติมนะคะแต่ในเบื้องต้นเรามีเงินอยู่ในมือแน่นอนก็คือการช่วยเหลือส่งต่อเป็นเด็กยากจนในครอบครัวที่มีเด็กอยู่ในความดูแลสิ่งทางในการพิจารณา ให้การช่วยเหลือผ่านกระบวนการตรวจสอบข้อมูลของผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็พี่น้องอสมอพมของเรา รวมไปถึงชาวคณะกรรมการเสร็จเราก็จะเข้ากระบวนการในลักษณะการช่วยเหลือเงิน
แม้ว่าตอนนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อในชุมชนแล้วนะคะแต่ว่าข่าวการพบผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ค่ะก็สร้างความหวาดระแวงต่อคนในชุมชนรอบข้างนะคะส่งผลกระทบให้ชาวบ้านจำนวน 273 คนจาก 73 ครอบครัวเนี่ยค่ะขาดรายได้มากว่า 10 วันแล้วนะคะ เนื่องจากไม่สามารถนำอาหารทะเลที่ได้จากการทำประมงพื้นบ้านเนี่ยค่ะออกไปจำหน่ายได้รวมถึงไม่มีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับซื้อในชุมชนเหมือนแต่ก่อนนะคะนอกจากนี้ยังมีบางครอบครัวค่ะที่มีอาชีพเป็นลูกจ้างจะต้องหยุดงานชั่วคราวนะคะและบางคนก็ถูกเลิกจ้างไปเลยค่ะ
ลำบากมากเลยช่วงนี้เพราะออกไปทำงานทำการก็ไม่ได้ออกไปหากินเจอกินก็ไม่ได้
ครับ
ก็ไม่ทำงานแต่บอดี้ไม่มีตังค์กันไปเจอกินไป ไม่ได้ทำงานไม่ได้ออกไปทำงาน
ซึ่งปกติทำงานได้อยู่ครับ
ไปรับจ้าง
รับจ้างกรีดยาง
ไปรับจ้างที่จ้างมันก็ไปทำงานทั่วไปได้แบบนี้
เป็นคนกระตก
อืม
ไปทำงานทั่วไป
ครับก็ต้องหยุดเลยตอนนี้
จ้า
ครับ
ทำไรกินว่างนี้ทำไรกิน
ไม่ทำเลย ไม่ทำเลย
อืม ออกไปข้างนอกได้ไหม
ไม่ออกไม่ได้
คุณวิทยวัฒน์บอกว่าในรอบแรกนะคะก็จะมีการช่วยเหลือเงินให้กับครอบครัวที่มีเด็กค่ะที่ได้ถูกเสนอว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 67 ครอบครัวนะคะเพื่อเข้ารับการพิจารณาการช่วยเหลือจากพม.พังงาค่ะและหลังจากนี้ชุมชนก็จะมีการช่วยกันถอดบทเรียนนะคะทำแผนฟื้นฟูเยียวยาด้านเศรษฐกิจอาชีพแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางของสังคมต่อไปค่ะจากภาคใต้นะคะชวนคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์โควิด -19 ในภาคกลางกันบ้างค่ะชวนติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มคนไร้บ้านนะคะอย่างการตั้งจุดประสานงานในแต่ละพื้นที่ค่ะทั้งในขอนแก่นเชียงใหม่แล้วก็กาญจนบุรีนะคะล่าสุดในกรุงเทพมหานครค่ะได้มีการตั้งจุดประสานงานแล้วก็จุดตรวจคัดกรองโควิด -19 มาแล้วนะคะให้กับคนไร้บ้านด้วยนะคะ ซึ่งอย่างหมุดนี้นะคะคุณผู้ชม ปักหมุดมาจากคุณเจฟรีดอมค่ะเล่าว่ามีทีมงานเครือข่ายคนไร้บ้านเครือข่ายสลัม4ภาคมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะตั้งจุดประสานงานแล้วก็จุดตรวจคัดกรองโควิด -19 ให้กับคนไร้บ้านเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะบริเวณแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะโดยจุดนี้มีคนไร้บ้านให้ความสนใจในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 จำนวนมากค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมมีการตรวจเชิงรุกไปบริเวณหัวลำโพงค่ะคุณสมพรหานพรหมนะคะผู้ประสานงานมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะว่าการตรวจในครั้งนี้ค่ะในครั้งก่อนเนี่ยนะคะที่บริเวณหัวลำโพงพบคนไร้บ้านติดเชื้อ2คนค่ะมีการประสานแล้วก็ส่งตัวเข้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนครั้งนี้ที่ราชดำเนินนะคะนอกจากการตรวจเชิงรุกทีมงานยังเน้นการลงไปสอบถามในเรื่องของความต้องการฉีดวัคซีนของคนไร้บ้านด้วยนะคะ และยังมีการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของสวัสดิการการรักษาพยาบาลที่อาศัยชั่วคราวค่ะนอกจากนี้ยังมีบริการอำนวยความสะดวกในการทำบัตรประชาชนบริการจัดหางานแล้วก็ช่วยประสานส่งกลับภูมิลำเนานะคะหากใครที่ต้องการกลับบ้านค่ะ เนื่องจากมีมาตรการล็อกดาวน์ในช่วงนี้ค่ะทำให้การตั้งจุดประสานงานแบบนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะแต่ว่าทางทีมงานบอกว่าจะมีการลงพื้นที่ไปสำรวจความต้องการวัคซีนของกลุ่มคนไร้บ้านอย่างต่อเนื่องนะคะปรับตัวกับโควิด -19 อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันก็คือการเรียนนะคะคุณผู้ชม เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะหลายโรงเรียนจะต้องปิดชั่วคราวนะคะแล้วก็ออกแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องทั้งออนไลน์ onsite แล้วก็ on hand นะคะเช้านี้มีอีกหนึ่งห้องเรียนของน้องๆค่ะที่บ้านดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกับกิจกรรมดำนาค่ะที่เป็นตาออนซอนมาแบ่งปันกันนะคะ
ช่วงนี้โควิดนะครับ ปิดเรียนเด็กน้อยบ่ได้ไป โรงเรียนเพิ่นก็สิพากันมา ซอยเฮ็ดนานะครับ มาหลกกานะครับ น้องเมษากับน้องสตังนะครับ ถือเป็นการ เรียนรู้น้องของเรียนอีก วิชาหนึ่งนะครับ วิชาทำนา นะครับบ่แม่นว่าจัดสากนะครับลกได้อีหลีนะครับนี่ครับ
ภาพกิจกรรมดำนานี้นะคะคุณวัฒนชัยหาริโรค่ะผู้ปกครองของน้องๆร่วมแบ่งปันมานะคะหลังจากที่โรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องปิดเรียนชั่วคราวค่ะจึงพาเด็กๆมาทำการรู้จักการดำนาค่ะให้เห็นถึงขั้นตอนการปลูกข้าวตั้งแต่ต้นทางนะคะได้ทดลองถอนต้นกล้าแล้วก็ปักดำกันจริงๆและแม้ว่าเด็กๆจะยังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าน้องๆก็จะได้เข้าใจถึงวิถีชีวิตของพ่อแม่และได้ฝึกทักษะชีวิตไปในตัวนะคะซึ่งการเรียนรู้แบบนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะ เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนบ้านตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะมีกิจกรรมห้องเรียนตามใจค่ะที่ปกติจะเปิดให้เรียนรู้กันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะและช่วงนี้ปิดเรียนชั่วคราวพอดีนะคะน้องๆเลยอาศัยช่วงหยุดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไปทดลองวางเบ็ดหาปลากันกลางทุ่งนาเลยนะคะ ครูแอดพรหมพิริยะบุตรงามเล่ามาว่าการพาน้องๆมาหา เหยื่อเบ็ดค่ะแล้วก็ลองวางเบ็ดดูแบบนี้นะคะนอกจากจะเรียนรู้เพื่อทักษะการหาปลาในรูปแบบการวางเบ็ดแล้วยังเป็นการสร้างความเข้าใจในเรื่องของสภาพแวดล้อมระบบนิเวศแล้วก็แหล่งอาหารในชุมชนค่ะเป็นการปลูกความรู้สึกหวงแหนทรัพยากรที่มีให้กับเด็กๆในชุมชนนะคะ หลายชุมชนที่จะทำแบบนี้ได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือทั้งจากเด็กๆผู้ปกครองแล้วก็คุณครูนะคะเพื่อช่วยกันออกแบบการเรียนรู้ตามที่น้องๆสนใจในช่วงปิดเรียนชั่วคราวแบบนี้ค่ะปิดท้ายวันนี้นะคะด้วยเรื่องของฝุ่นค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปดูการจัดการฝุ่นกันบ้างนะคะซีไซยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับความพยายามในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ PM 2.5 ค่ะแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูฝุ่นนะคะแต่ว่าคนภาคเหนือก็เตรียมพร้อมเสมอในการดูแลคุณภาพอากาศนะคะคุณผู้ชม ภาพที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือวิธีการลดฝุ่นควันของคนในเขตเมืองเชียงใหม่และอำเภอใกล้เคียงนะคะ เรียกกันว่าบ้านสู้ฝุ่นค่ะที่มีการออกแบบให้มีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้น้อยใหญ่มากกว่า 30% ของพื้นที่นะคะและมีพืชที่ช่วยดักจับฝุ่นได้ดีด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีการจัดการขยะในแบบต่างๆไม่ว่าจะขยะรีไซเคิลนะคะหรือทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งรูปธรรมนะคะที่สภาลมหายใจเชียงใหม่ทำขึ้นมาในปีนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีรูปธรรมในเรื่องของการจัดการของชุมชนในพื้นที่ป่าแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมของจังหวัดต่างๆในภาคเหนือตอนบนด้วยนะคะโดยมีการสรุปบทเรียนค่ะจากการทำงานแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันค่ะจนเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเกิดเป็นสภาลมหายใจเชียงใหม่ขออภัยค่ะสภาลมหายใจภาคเหนือนะคะสู้ฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศที่มีผลต่อสุขภาพอย่างยั่งยืนค่ะ งานนี้นะคะมีการหารือออนไลน์กันนะคะถึงความร่วมมือเสนอ แนวทาง 8 แนวทางนะคะเพื่อป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาก่อนถึงฤดูหมอกควันในรอบใหม่ปีหน้าที่จะถึงนี้ค่ะอย่างเช่นการเสนอให้รัฐนะคะปรับตัวเลขดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศให้ตรงกับขององค์การอนามัยโลกค่ะ กระจายเครื่องมือวัดให้ทั่วถึงครอบคลุมพื้นที่ เรื่องของการเกิดไฟในพื้นที่ป่าจะต้องศึกษาแล้วก็ให้ชุมชนมีส่วนร่วมแก้ไขนะคะ สนับสนุน การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสร้างรายได้ให้ชุมชนแล้วก็มีการจัดการไฟที่เหมาะสมนำเทคโนโลยีมาใช้ค่ะแล้วก็มีการจัดการฝุ่นควันข้ามพรมแดนไปจนถึงการส่งเสริมในเรื่องของสิทธิทางกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมอย่างพรบอากาศสะอาดนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือต้องคำนึงถึงสุขภาพของประชาชนเป็นหลักค่ะ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของคนในภาคเหนือกับการรับมือกับฝุ่นควัน PM 2.5 ก่อนที่จะถึงฤดูหมอกควันในปีหน้านะคะ ซึ่งสิทธิในการเข้าถึงอากาศสะอาดเนี่ยค่ะคุณอวิสาคุณธีรเดชคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรมีสิทธิในการเข้าถึงนะคะ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนเนี่ยค่ะหลายภาคส่วนต้องเข้ามาร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ นอกจากให้เกิดการมีส่วนร่วมแล้วที่น่าสนใจคือเชียงใหม่เขาทำมาหลายปีแล้วเชียงใหม่โมเดลเนี่ยนะคะ บอกว่าเน้นไปที่การป้องกันดีกว่าไปไล่ดับไฟเอาทีหลังนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมครับคณะ